สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พาเพื่อนมาชมครับ ข้าวนาปรังเริ่มปลูกแล้วนะครับผมเริ่มเขียวกันเลยนะครับผมนะ ย้อนแสงต้องขออภัยเด้อนะครับ นะครับ พาเพื่อนมาชมเนาะ ไม่ได้มานานมากนะครับนานี้ นู่นนากำลังสูบน้ำใส่อยู่นะครับ เข้ามาสร้างกระต๊อบน้อย กระต๊อบน้อยกลางนาเลยนะครับผมนะ ดูนะครับพาเพื่อนชมเนาะ กำลังปล่อยน้ำเข้ามานานะครับด้านนี้เนาะ ข้าวก็เขียวกันเลยนะครับผม กำลังโตเลยทีเดียวนะครับ เขียวสุดทุ่งเลยนะครับผม ครับ ด้านนี้ก็งามๆกันเลยนะครับผมนะครับ ไม่ได้มานานมากครับนานี้เนาะ เป็นนาติดกับถนนนะครับ พาเพื่อนๆมาชมนะครับผมนะ อากาศร้อนๆกันเลยทีเดียวนะครับบรรยากาศ ก่อนเที่ยงนะครับผมนะก่อนเที่ยงวันครับ งามๆเลยครับผม ข้าวนาปีก็ได้ พอสมควรครับปีนี้นะครับผมนะ นี่ก็สูบน้ำใส่ ฝั่งนี้น้ำเยอะนะครับผมเป็นฝั่งตะวันออกนะครับผมนะ ข้าวก็เขียวกันเลยนะครับผมนะ บนคะนาก็เนี่ยครับ จะ งามไปด้วยหญ้าคาเนาะ ปล่อยให้โตอีกนิดนึงนะครับเราก็จะเกี่ยวไปกองเป็น มุงหลังคา กระท่อมนะครับ ข้าวกำลังงามเลยนะครับผม พาเพื่อนมาชมนะครับ บรรยากาศท้องนานะครับเงียบเหงานะครับ เขียวสุดลูกหูลูกตานะครับผมนะครับ ไม่ค่อยได้มานะครับนานี้เนาะ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับเพราะต้นไม้ก็ตัดทิ้งหมดนะครับผมนะ ต้นไม้ใหญ่เนาะ บางทีก็ ล้มตายนะครับผมเนาะ บรรยากาศงามๆร้อนๆกันเลยนะครับผมนะ ข้าวกำลังโตเลยครับผม เขาจะ สูบน้ำใส่เนาะแล้วก็นะครับจะเปิดเป็นช่องๆแบบนี้นะครับผมนะ ให้น้ำมันไหล ผ่านทีละช่องนานะครับวิ่งนาเนาะเขาเรียกห้องนาวิ่งนานะครับ นะครับ แบบนี้เลยนะครับผมนะ คลิปนี้ก็จบวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมไปพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะ สวัสดีครับ